สวัสดีครับทุกๆคน พบกับผมมีชัยเช่นเคยครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ทำให้ YouTube เร็วขึ้นหรือช้าลงมาแนะนำครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปการเรียนการสอน หรือว่า คลิปการทำอาหารอะไรเงี้ยบางทีเร็วไปหรือช้าไป เรามีวิธีการ มาทำให้ช้าลงหรือเร็วขึ้นครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไป คลิกที่นี่เลยครับ คลิกที่จุดไข่ปลา3จุดข้างบนนี่เลยครับ เราก็จะเห็นขึ้นฮะแถบเครื่องมือขึ้นมา แล้วให้เพื่อนๆไปคลิกที่นี่เลยครับ ความเร็วในการเล่นครับ นี่อันนี้คือปกตินะครับ นะฮะหาย นี่ฮะ ปกติคืออยู่ตรงกลางนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการให้ ปกติดูไปดูนะครับว่าปกติเล่นประมาณไหนนะครับ
แน่นอยู่ ต้องยกขึ้นมาเคาะนะครับถ้าเราวางเคาะอย่างนี้ไม่ได้มันติดกับพื้น เสียงมันก็จะแน่นๆมาฟังลูกแรกเมื่อกี้ดู
นี่ครับ นี่คือการเสียงการเล่นปกตินะครับ ถ้าเร็วไปเราก็จะปรับให้ช้าลง นะครับ ลองสัก 0.5 นะครับว่าเป็นยังไง ช้าลง 0.5 นะครับ
เห็นไหมฮะ เสียงมันมีรูอากาศอยู่ข้างใน นี่อันนี้ยังกินไม่ได้ ฮะ อันเนี้ยสองลูกเนี้ยยังกินไม่ได้ คือเราเก็บไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวเรามาดูลูก
เห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากให้เร็วขึ้นก็เพื่อนๆก็ลงมาคลิกด้านล่างนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะแถบด้านล่างนี่ฮะ 1.25 คูณ 1.5 คูณนี่คือเพิ่มขึ้น 0.5 คูณ 7.5 คูณนี่คือลดลงครับ ก็ให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับ เหมาะสำหรับคลิปการสอนทำอาหารหรือการเรียนการสอนอะไรเงี้ยที่เราดูไม่ทันเราก็เพลย์ให้ช้าลง นะครับเพื่อจะได้ไม่บางทีไม่ต้องกอใหม่ทั้งหมดหรือไม่ต้องมานั่งขีดบางทีหยุดไม่ตรงขีดที่เราจะดูอะไรเงี้ยครับ เป็นเทคนิคง่ายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับ